คำว่าเสียสละ เราเสียสละอะไร เราเสียสละอบายภูมิสี่ เราเสียสละนิวรธรรม เราเสียสละโลกธรรม เพราะคนส่วนมากมันตกอยู่ใน โลกธรรม ตกอยู่ในลาภในยศในสรรเสริญ ในสุข คนส่วนมากมันตกอยู่ในนี้ ลาโภลาโภ ยะโสยะโส นินทาปสังสาสุขขังทุกขังมันเป็นคู่กัน มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขแล้วก็มีทุกข์ ยินดีในฝ่าย ดีแต่ไม่ได้อยากได้ฝ่ายไม่ดี เสื่อมลาภก็ไม่เอาเสื่อมยศก็ไม่เอา นินทาก็ไม่เอามีทุกข์ก็ไม่เอาแต่แท้ที่จริงปาปกริยบุคคล ผู้ละแล้วซึ่งบุญและบาป ไม่ว่าแต่บาปเลยแม้แต่บุญก็จะต้องละนั่น ถึงว่าเสียสละ ที่เราใช้คำว่าเสียสละ คือเราจะต้องละ ถ้าเราไม่ละเหมือนกับเราขึ้นบันไดก้าวแรก ถ้าเราไม่ละก้าวแรกมันก็ขึ้นก้าวที่สองไม่ได้เมื่อเหยียบขาหนึ่งเหยียบก้าวที่สอง ลูกที่สองมันก็ติดอยู่นั่น ถ้าเราไม่ละลูกที่หนึ่ง เหยียบลูกที่สามดึงขาออกจากลูกที่สอง อันนั้นก็คือการละ พอเราขึ้นบันไดบ้านเสร็จแล้วถ้าเราไม่ละหัวบันได มันก็อยู่หัวบันได มันเข้าประตูบ้านไม่ได้ เข้าประตูบ้านได้แล้วแต่ยังไม่ถึงห้องนอน เราก็ต้องเข้าไปห้องนอนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำเราจะเอาห้องน้ำเอาหน้าบันไดเป็นห้องน้ำ มันก็ไม่ได้ มันต้องละ ถึงว่าการท่องไปในโลกกว้าง มือเรานี่ต้องถือดิน ถือไม้ค้อนถือก้อนดินไป แต่พอเราไปพบ ทรัพย์สมบัติ ที่เป็นของที่มีค่า เราก็หยิบไป ถ้าเราไม่วางดินออกไม่ค้อนออกมือเราก็หอบเอา แก้วแหวนเงินทองที่มันมีค่ากว่าดินไม่ได้ แต่ถ้าเราไปพบของที่มันมีค่ามากกว่า ที่เราถือมา เราก็ต้องเอาของที่มันมีค่ามากกว่า ไม่ใช่เราจะกลับไปหอบเอาดินขึ้นมา แบกดินไปอย่างนี้ก็ไม่ใช่ คนที่มีสติปัญญา มีความสำนึกรู้ผิดถูกดีชั่วร้อนเย็น ก็ต้องพอมีความสำนึกได้ ฉะนั้นถึงว่าปาปกริยบุคคลผู้ละแล้วซึ่งบุญและบาปนั่น เมื่อพบของที่มันดีกว่า เมื่อเราเข้าไปถึงใจเราของเราแล้วมันดีกว่าทั้งทุกอย่าง นั่น ใจเรามีค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างอีก จะเอาแก้วแหวนเงินทองเท่าไหร่มาเทียบมันก็ไม่ได้ การที่เราจะเข้าไปถึงตรงนั้นนะบัดนี้ มันต้อง รู้คุณค่าของแต่ละอย่างเสียก่อน ดินเราก็ต้องรู้คุณค่าของดิน ไม้ค้อนก้อนดินเราก็ต้องรู้จักคุณค่าของมัน เราถึงจะวางมันได้ ถ้าเราไม่รู้จักคุณค่าของมันเราก็วางมันไม่ได้ ไม่รู้จักโทษของมัน ไม่รู้จักประโยชน์ของมัน พอเราไปวางมันแล้วเราไปเอาแก้วแหวนเงินทองที่มันมีค่ามากกว่า ไม้ค้อนก้อนดิน แต่พอเราไปพบแก้วแหวนเงินทองที่มันมีค่ากว่าสิ่งที่เราถืออยู่เราก็ต้องทิ้ง นั่นถึงเรียกว่าละ เรียกว่าวางเรียกว่าเสียสละ ฉะนั้นวิธีคิด เราต้องแก้ ตัวของเรา ไม่ใช่เราไป อยู่หัวบันไดขึ้นบันไดไปหมดแต่เราไปเกาะ ลูกบันไดอยู่แม่บันไดอยู่มันก็ไปไหนไม่ได้ เราไปเกาะประตูอยู่มันก็ไปไหนไม่ได้ ไปถึงบ้านแล้วแต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้ มันก็ต้องมีวิธีการเข้าบ้านให้ได้ ไปถึงบ้านแล้วมันต้องมีวิธีการที่จะเข้าไปห้องนอน ต้องผ่านขบวนการแต่ละขบวนการขบวนการไป เป็นขั้นตอนไป นั่นสามัญสำนึกของคน โดยธรรมชาติของคน เดี๋ยวมายิ่งเป็นผู้ที่ศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า เมื่อเรามาเป็นผู้ศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าปะนี่ เราจะต้อง เข้มงวดกับตัวเรามากเท่าไหร่ ก็มากขนาดที่ว่า จิตมันเป็นไปกับมรรคได้ มากแค่ไหนมันถึงเป็นไปกับมรรคบัดนี้ การทำความภาคความเพียรนั้นจะทำมากแค่ไหน มันถึงเป็นไปกับมรรค นอกจากมันเป็นไปกับมรรคกินกับมรรคนอน อันนี้ก็มรรคเหมือนกัน แต่ไม่ใช่มรรคผลนิพพาน จนกว่ามันจะเป็นไปกับมรรคผลนิพพานในการทำงาน จนกว่ามันจะเสร็จ งานนั่น ฉะนั้นถึงว่าวิธีการทำงาน กับขบวนการต่างๆมันจะต้องทำไปพร้อมๆกันทั้งหมด เรือพ่วง เราจะเอาแต่ใจไป เราไม่ดูเรื่องร่างกายไปก่อนมันก็ไม่ได้ เราจะเอาร่างกายไปนิพพานมันก็ไปไม่ได้ เพราะประตูนิพพานมันเล็ก มันเข้าไม่ได้ คุณธรรมของสัตว์เดรัจฉาน ก็ยิ่งแล้วเลยบัดนี้ มันข้ามมาหามรรคไม่ได้ เพราะมันตกอยู่ในอบายมุข อบายภูมิ ฉะนั้นเราต้องดึงตัวเราออกมาจากอบายภูมิ ดึงตัวเราออกมาจาก โลกธรรม ท่านใช้คำว่าข้าม ไม่ได้ไปสนใจใยดีกับมันเลย มีลาภก็แค่นั้นแหละมียศก็แค่นั้น เสื่อมลาภก็แค่นั้น เสื่อมยศก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไร มีนินทาก็เท่านั้นมีสรรเสริญก็เท่านั้น มันเป็นมายาเฉยๆข้าวปลาอาหารของที่จะเลี้ยงชีวิต มีลาภมียศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์อะไรอันนั้นเป็นแค่มายา แต่ข้าวปลาอาหารนั่นเป็นของอิ่มท้อง เป็นของประทังชีวิตไปได้วันๆทานอาหารก็ทานไปเพื่อระงับเวทนาใหม่เวทนาเก่าไม่ให้มันกำเริบ ไม่ให้เวทนาใหม่มันเกิดไม่ให้เวทนาเก่ามันกำเริบแค่นั้น ทานไปแล้วก็แล้ว มันไปแยกของมันเองเป็นวิตามินต่างๆเป็นโปรตีนเป็นอะไรมันไปแยกของมันเองร่างกายไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพียงแต่เราทานเข้าไปว่าอันไหนที่มันเป็นไปกับการปฏิบัติ ที่มันไม่ง่วงนอน คนจะต้องสังเกตอาหารนี้ให้ได้ ในภาคปฏิบัติ ถ้าเอาเต็มอัตราศึกตลอดเวลา มันก็ได้แค่นั้น ฉันแล้วก็มีแต่ง่วง พอเอาเต็มอัตราศึกทุกวัน เราต้องเอาพอทำเนาพอสบาย พอเป็นไปกับการปฏิบัติ อาหารหยาบอาหารกลางอาหารละเอียดเราก็เลือกเอา พอที่เราจะเลือกเอาได้ ไม่ใช่ว่ามีอะไรเราเอาหมดทุกอย่าง มันต้องสรรอาหารเป็นอย่างๆไปจนแน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันทำให้เราง่วงนอน อันนี้เนี่ยที่มันทำให้จิตเราฟุ้ง อาหารนี่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ในการปฏิบัติ ถ้าคนสังเกตอาหารได้การปฏิบัติก็เป็นไปได้ง่ายขึ้น ในการหลับการนอนบัด ก็เป็นไปได้ง่ายขึ้น กำหนดเวลาตื่นได้ มันจะต้องควบคุมตัวเองไปตั้งแต่กำหนดเวลาตื่นเวลานอน เราจะนอนหลังเที่ยงคืนหรือจะนอน5 ทุ่มหรือจะนอน4 ทุ่ม นอนสัก4 ชั่วโมงนอน4 ทุ่มก็ตื่นตี 2ตื่นตี 2มาก็มาทำความเพียร เดินโยงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้างสวดมนต์บ้าง ท่อง สาธยายพุทธพจน์บ้างท่องจำ ไม่ใช่มาอ่าน เราท่องจำเอาวันละแถวสองแถวเท่านั้นแหละชั่วโมงหนึ่ง อย่างเราตื่นตี 2เรามีเวลาตั้ง2 ชั่วโมง ตี 3ตี 4เราถึงลงศาลา ลงศาลามาปัดกวาดศาลาเสร็จแล้วก็ถึงปูเสื่อทำอะไรต่ออะไร เพราะเราฉันน้อยนอนน้อยทำความเพียรมาก อายุยืนยาว หลวงปู่ศรีเทพ วัดศรีเทพ เพิ่นบอกว่าฉันน้อยนอนน้อย อายุยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นว่า ถ้าเรามาพูดในสมัยปัจจุบันนี้บัดนี้ เราฉันมากๆก็คือเอา สิ่งแปลกปลอมเข้าไปมากๆในร่างกายของเรา พวก สิ่งแปลกปลอมก็คือไม่ใช่อาหาร อาหารที่มันเป็นพิษ อย่างชะอมนี่เขาก็แช่ฟอร์มาลินผักกาดเขาก็แช่ฟอร์มาลิน ถั่วฝักยาวเขาแช่ฟอร์มาลินแตงกวาก็แช่ ทุเรียนเขาก็จับโยนลงเป็นลูกเป็นลูกเลย ลงไปแช่10 นาที15 นาที แช่ฟอร์มาลิน เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นทีละลูกทีละลูกทีละลูกเอา ตะข่ายจับเอา ขึ้นมา ถ้าเขาจะทำประกวด ทุเรียนนี่เขาตัดมาแล้วเอา ปิงมันไว้ยาวๆเอาขั้วมันไว้ยาวๆเสร็จแล้วเขาก็ไปตัดในน้ำอีกทีนึง เสร็จแล้วเขาก็จะเอานมสดมาแช่นมสดไว้คืนนึง เสร็จแล้วเขาก็ถึงจะมาเซ็ตออก แช่คืนหนึ่งกับวันหนึ่งแช่24 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ไปประกวด กินแข่งกันเลย ว่าทุเรียนพันธุ์นี้ หวานมัน มันก็หวานมันนมสด พอมันดูดเข้าไป เลี้ยงเนื้อมัน ผลหมากรากไม้ทุกชนิด ไอ้มะม่วง เวลาเขาทำมะม่วงนอกฤดูนี่ เอาหัวโผล่ออกหน้าต่างก็ไม่ได้ มันอยู่ตั้งไกลนะสวนมะม่วงอยู่เป็นกิโล ที่วัดเขาใหญ่ ต้องขังตัวเองไว้ในห้องตลอด เวลาเขาให้ยาให้ ปุ๋ยให้อะไร ฉีดสารเคมีเคมือ